Hello เอ่อ space bar to continue
Hello?
Hello มีใครอยู่ ที่นั่นไหม
Anyone there?
Hello, Cole.
Hello
How was the drive here? I hope it wasn't too uncomfortable for you.
ขับรถมาที่นี่ได้ยัง ไง ฉัน หวังว่ามันจะ สบาย
It has been a few years since you visited your old family home, hasn't it?
สบายดีสำหรับคุณ นะ หลาย ปีเลยที่คุณไม่มาที่นี่ในบ้านเก่าๆ จริงไหม
Who is this?
ใครน่ะ
The director of your next film,
ฉันเป็นผู้กำกับในฟิล์ม
Cole.
เรื่องต่อคุณของต่อไปของคุณไงโค
I've got a role for you to fill,
ลอ๋อชื่อเราคือ
and I know you're hankering for some work.
โคล เออแล้วไงนะ ฉันจะทำให้บทบาทของนายเติมเต็ม แล้วก็ฉันจะ hankering for some work และฉันรู้ว่า นายกำลังแบบเลือกงานหรืออะไรบางอย่างอยู่ แน่ๆ
I'm not desperate enough to work with someone pulling some shady shit like this. If you want to work together, drop the Psycho Stalker Act and contact my agent.
ถ้านายอยากจะร่วมงานกับฉันแล้วก็
Goodbye.
นายต้องหยุดทำตัวบ้าๆแบบนี้เป็น stalker
I wouldn't be so fast to turn me down, Cole.
ฉัน ไม่คิดว่า
Hear me out, at least.
turn me down จะทำให้ฉันหยุดได้โค hear me out at least
<laughs> No.
ไม่
Now leave me the hell alone, or I'm gonna call the police.
ตอนนี้ฉันอยู่ที่นี่คนเดียว นายไปอยู่ในนรกอะไรประมาณนี้ทุกคน แอดแปลไม่ทันนะ แต่รู้ว่ามันคุกคามเราแล้ว แล้วตัวละครเราก็ปากดีซะด้วยดิมึง มึงไม่ดูคนเล่นเลย คนเล่นเดี๋ยวแบบสายแบบสายกล้าอยู่แล้วอีดอก <laughs> ไม่นะ เป็นคลิปแรกที่ขออนุญาตพูดพูดไปทีเนี่ย พูดพูดหยาบนิดหน่อยนะทุกคนนะ แต่จะไม่พูดบ่อย หยิบมีดไหมพี่ เหมือนมันน่าจะอยู่แถวๆนี้ไม่นั้นมันจะไม่รู้ความเคลื่อนไหวของเรา โอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเอส อ๋อโอเค กลับมาละ โอ้ยเอสแก แกช่วยฉันหน่อยเหอะกัดมันกัดคอมันเลยนะ มันมา ไอ้ผู้กำกับบ้าคนเนี้ย เราจะผ่านคืนนี้ไปได้ไหมทุกคน <gasps> ตีหนึ่งเดี๋ยวตื่นทุกหนึ่งชั่วโมงไงวะ เอาแล้วไง มันไม่หยุดละ
Ugh.
เออเอสมึงไปไหน
Ace?
คราวนี้มันมาติดเต็มห้องกูเลยจ้าพระเจ้า มันมาในห้องแล้วแล้วมันมาติดสติกเกอร์ถึงขนาดนี้ โอ้โหแต่ใจบุญสุนทานนะที่ไม่ฆ่าเราตอนที่มันเข้ามาในห้องมาติดสติกเกอร์ให้เรานะและเหมือนว่าจะไม่ใช่แค่นั้น เพราะมันติดบนกำแพงด้วยทุกคน นักสะสมสติกเกอร์เหรอ ไม่นะ
Wait,
เฮ้ย
where's my keys?
เฮ้ย แล้วกุญแจฉันอยู่ไหนนะ
What the fuck? Didn't I put them in the holder?
ไม่มันเกิดอะไรขึ้น มีใครเอาไปงั้นเหรอ แน่นอนละมึงมึงไปปากดีกับมันไงคะ
Ace?
เอส เฮ้ย เราให้ให้เราใช้วิทยุสื่อสารทำไมอีก
What the hell did you do with my dog?
นี่แกทำอะไรกับหมาของฉัน
Now, now,
พระเจ้าตอนนี้
don't get saucy.
ยังไม่ซอสซี่ยังไม่อร่อยเหรอ
Little Ace isn't dead yet.
เอดผู้น่ารักยังไม่ตายตอนนี้ พระเจ้ามันจะฆ่าหมาของเรา ใครรักหมาห้ามดูนะ ต้องดูสิ
Where is he?
เขาอยู่ ที่ไหน
I've got him right here with me, and if you want to see him again,
ฉัน จับเขามาที่นี่กับฉัน
you'll play along.
และถ้าเกิดนายไม่มาไม่เห็นนายอีก
Now,
ครั้ง
I was generous enough to do this out of the kindness of my heart,
เราจะเล่นกัน กันต่อแล้วตอนนี้ฉันก็รู้สึกว่ามันมากเกินไปแล้วที่จะ
but it looks like you need some extra motivation.
อะไร เกี่ยวกับหัวใจของฉัน นายทำทำให้อ่อนโยนกับฉันอะ
Follow my instructions,
และฉันคิดว่ามัน
and you'll get little Ace back.
ดูเหมือนเราจะต้องการการคุยกันที่มากขึ้น ตามทางของฉันมาแล้วนายจะได้เอสคืนไป
What do you need me to do?
ที่แกต้องการอะไรกันแน่ ให้ ฉันทำอะไร
That's more like it, Cole. You're going to help me gather footage for a film.
นั่นแหละ ที่ฉันอยากได้ยิน โค นายต้องมาช่วย ฉันเก็บ footage ของฟิล์ม
Something that'll really blow the socks off our viewers.
บางอย่างที่ อะไรสักอย่าง
How about we start off with something simple to ease into it, huh?
เริ่มยาวแล้วกูอ่านไม่ทันจ้า <laughs> ไม่นะ
For this scene, I'd like for you to go behind your house and pick up the present I left for you.
เอ้ ยเหมือนเขาจะให้เราทำอะไรบางอย่างแถวๆบ้านของ
With it, you're going to vandalize your mother's favorite tree.
เรานะทุกคนนะ ข้างหลังบ้านของนายแล้วก็ pick up the present
I know the relationship with your mother wasn't the greatest while she was alive, so why not take this chance to blow off some steam and show him your true
ฉันทิ้งไว้ให้นาย หวัง ว่า อะไรอะเป็น ต้นไม้ที่พ่อนายชอบ ฉันรู้ว่าความสัมพันธ์ของนายกับแม่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
feelings?
ตอนตอนเธอมีชีวิตอยู่ แล้วทำไมไม่ใช้โอกาสนี้ที่จะแสดงความรู้สึกที่แท้จริงออกไปงั้นเหรอ
Fine.
ก็ได้
Just don't hurt Ace, please.
แค่ อย่าทำอะไรเอสนะได้โปรด
Why, Cole?
ทำไมล่ะโค
That depends on you holding your end of the bargain.
นั่นมันขึ้นอยู่กับมือในมือ ของนายแล้วว่า
Oh, and obviously don't try to contact the police.
Oh my god
You wouldn't want to see me upset, would you?
อย่า ติดต่อตำรวจเด็ดขาด
Now,
คุณจะไม่ต้องการ เห็นฉันหงุดหงิดใช่ไหมเออตอนนี้
let's get to work, shall we?
let's get to work ไปทำงานได้แล้ว เริ่มได้หรือเปล่า God Vandalize Mom's tree แต่เรารู้ว่าตอนนี้มันไม่ได้อยู่กับเรา เราอาจจะปลอดภัยในตอนนี้ที่มันอยู่ที่อื่น แต่เราก็ไม่รู้มันอยู่ที่ไหนทุกคน แอดคิดว่านะ มันต้องอยู่แถวๆนี้แหละ แต่ถ้าเกิดแกจะสู้กับมัน แกต้องมีอาวุธดิ เอ๊ะ อ๋อ ของที่มันบอกให้เราไปทำสินะ โอเค แต่เราต้องเริ่มทีละ quest ทุกคน เขาบอกว่าให้เรามาที่ต้นไม้ของแม่ก่อน เดี๋ยวนะ มาทำไมที่ต้นไม้ของแม่ ไอเราก็อ่านไม่ค่อยทันซะด้วยสิ อันนั้นเดี๋ยวลองเอ่อ pick up pick up แล้วก็ให้เอาของเหล่านี้ไปไว้ที่ต้นไม้ของแม่เหรอ หรือว่ายังไง มันต้องลองดูแล้วล่ะ แถวๆนี้มีอะไรพิเศษไหม โอเค เนี่ย Mom's Tree เฮ้ย เขาบอก Mom's Tree เราก็ต้องกดอะไรที่ต้นไม้แม่แล้วปะนี่ไง Waterize never mind เขาให้เราเลือกอะทุกคน เอาไงดี มันมีทางเลือกด้วยอะเอาเป็นว่าแอดต้องเลือกทำตาม quest ทำการฉีดเหรอ เหมือนเป็นเสียงสเปรย์อะตัวละครเราทำอะไรลงไป
I'm so sorry, Mom.
ขอโทษนะแม่ อ๋อ ไอในถุงขยะก็คือเป็นรูปสติกเกอร์ที่มันเอาให้เราแปะ ฮ่าฮ่า sorry บ้าจ้าง ไม่นะ ทำไมเราทำกับแม่แบบนี้ ทีนี้เราต้องไปไหนต่อนะ เออโอเค เสร็จแล้ว
Done.
เสร็จแล้ว
Now give me back my dog.
แล้วตอนนี้ คืนหมาให้ฉันได้หรือยัง
Whoa, don't be so
ว้าวว้าวว้าวอย่าเพิ่งรีบสิ อย่าเพิ่งหุนหีขอเดี๋ยวพุนหุนหัน
hasty. I haven't gathered nearly enough footage
ฉันยังไม่ได้เก็บของที่อยู่ใกล้ๆ footage
We still have work to
ฟิล์มเลย เสร็จเลยนะ เราต้องมีงานทำด้วยกันต่อ ไป
That wasn't the deal.
นั่นไม่ใช่ การที่เราดีลกันไว้นี่ตอนนี้เอสอ
Now where's Ace?
Quiet!
ยู่ไหน เงียบ
You don't shut up and do as you're told,
ท่านนายไม่หุบปาก
the dog will die and you will join its swift.
แล้วฟังที่ฉัน สั่งแล้วก็ หมาของแกจะตาย และแกจะได้ตามไปเหมือนกันเฮ้ยแล้วแกจะได้ตามหลังไปด้วยไหมนะ
What's next?
ให้ฉันทำอะไรต่อไป
That's the spirit. Now,
ฮะ วิญญาณ นั้น
I want you to grab that duffel bag you brought home with you.
ตอน นี้ ฉันต้องการ ให้นาย หยิบกระเป๋า
I know what's in the duffel bag, Cole.
ในบ้าน ของนายมากับ แกด้วย ฉันรู้ว่านั่น
All the money you stole from your charity.
เป็น duffel bag โค ในนั้นมี เงิน
And you thought to bring it here with you?
ที่ฉัน ฮะ ที่แกขโมยมาจากที่ที่
Not smart, Cole.
ที่ที่ โบสถ์หรืออะไรบางอย่างทุกคน
Not smart at all.
เอามาที่นี่กับกับแกด้วย เฮ้ย นั่นไม่ฉลาดเลยนะโค ไม่ฉลาดเลย จริง
What the hell was I supposed to do with it? It's not like I could take it to the bank.
ๆ นั่นฉันจะทำอย่างนั้นเพื่อทำไม โคฟังนะ
Listen, I'm not here to question your life choices.
ฉันไม่ได้อยู่ที่นี่เพื่อตอบ คำถามของนาย
That's for your fans
เอ
and the police.
้ ย
What you're going to do is get rid of the evidence.
That's for your fans นั่นเป็นสิ่งที่ แฟนของนายและก็ตำรวจ
Burn every last dollar in that bag.
What's going to do get rid to evidence burn every last dollar in the bag ให้เราเผาเผาเงินอะ Oh my god ฉันเป็นคนโลภอยู่แล้ว ตอนนี้มึงให้กูทำอะไรก็ทำจ้า <laughs> ตัวละครเป็นเป็นเป็นอะไรก็ช่างมันแล้วตอนนี้ <laughs> เราต้องรอดก่อนนะ จะ burn the money หรือ don't burn the money ดีทุกคนเอาแล้วไงเราก็เสียดายเหมือนกัน แต่ว่า เอาไงดีวะ มันก็ต้อง burn ไหมล่ะ burn baby burn baby burn all that work down the fucking drain โอเค
All that work down the fucking drain.
ต้องคอยติดต่อกลับมาแล้วทำกิจกรรมที่มันสั่งเราอะทำ quest ทุก คน
I burned it all.
โอเค ฉัน เผาหมดแล้ว
I don't know how this is gonna help me, though.
ฉันไม่รู้ว่านี่มันเกิดอะไรที่ช่วยฉันไหม
It won't, Nimrod, but it does make for good footage.
ไม่หรอกแต่มันทำให้เป็นให้ได้ภาพที่ดี
You'll
คุณจะมองว่าเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจ และเสียใจที่พยายามชดใช้ความผิดในอดีตของเขา อาจจะนะ แต่ฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้จริง ๆ ฉันไม่ใช่คน เดี๋ยวนะ ฉันไม่ใช่คนเหรอ I'm not a people ก็อาจจะแค่เปรียบเปรยหรือเปล่าว่าฉันไม่ใช่คนทั่วไปใช่ไหม
This better not end up with me in a prison cell.
ทำไมใช้ประโยคนี้ นั่นมันดีกว่าที่จะจบแบบนี้กับฉันใช่ไหม
All right, Cole, next scene.
โอ้โอ้
Do you remember when you were filming your last movie?
ใช่แล้วโค ซีนต่อไป จำได้ไหม เมื่อนายทำถ่ายหนังครั้ง
Your stunt's been on set because you were too hungover to act.
สุดท้าย ก่อนจะ มาถึงตอนนี้นะ Your stunt double stunt ของ
Now,
เราเกิดอุบัติเหตุเพราะว่านาย
I would have liked to have had you recreate that accident, but we don't have time or resources for it.
hangover to act เหมือนเราเมาเห รอหรือว่ายังไง hangover
So instead, I'm going to have you take a knife
และตอน นี้ ฉันแค่ต้องการให้
and cut off your own finger.
อะไรอะ
Simple enough, right?
ทุกคนเหมือนเราทำทำอะไรบางอย่างอีกครั้งหนึ่งให้เหมือนกับอุบัติเหตุตอนนั้น แต่ว่าเราจะต้องไม่มีเวลาหรือว่ามีสิ่งที่ทำในสิ่งนั้นได้ เพราะฉะนั้นนายจะต้องหยิบ นายจะต้องไปหยิบมีด แล้วก็ cut off your own finger ฮะ ให้เราตัดตัดนิ้วตัวเอง simple enough right มันธรรมดามากเลยใช่ไหม
What? No! That accident was his fault, not mine.
พระเจ้า นี่มันอะไร กัน
He was supposed to be a fucking professional.
ไม่ นั่นมันอุบัติเหตุที่เป็นความผิดของเขา มันไม่ใช่ความผิดของฉัน blah blah blah
I'm Cole Westwood. I'm too hungover to do my job.
I'm Cole Westwood ฉันคือ อ๋อ ชื่อเราคือ Cole Westwood
You want to see your dog again, Cole?
เอ
Do the scene.
อนี่ มันจะมาแก้แค้นหรือมันเป็นคนที่เราโดนทำมันเป็นสตันแมนหรือเปล่าอ่ะ
If not, well then who's to say what'll happen next?
Do you want to see your dog ถ้าเกิดนายอยากเห็นหมาของนายอีกครั้งโคเออทำทำซีนนี้ทำไมทำใช่แล้ว ก็เป็นอย่างที่พวกเราพูดแหละว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณพระคุณ เฮ้ย ทุกคน quest มันขึ้นมา cut one of the fingers off มันให้มีดมาเพราะอย่างนี้นี่เองเหรอเนี่ย แต่ซีนนี้เราเราว่ามันเกินไปแล้วแอดว่าเราต้องไปช่วยหมาด้วยตัวเองหยิบมีดแล้วไปตามฆ่ามันเลยทุกคน ดีไหมอะ ซีนนี้แอดจะตัดสินใจยังไงดีล่ะ เอาแล้วไง Oh my god don't cut finger off cut finger off ถ้าเราไม่ตัดนิ้วแต่เราโกหกมันได้ไหมอะ เอาไงดี โอเค ไม่ตัดโว้ย
Fuck no, I'm not cutting off my finger!
ไม่ ฉันไม่ตัด
Go to hell!
ฉันไม่ตัดนิ้วหรอกไปไปนรกซะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าหมาเราจะตายอะ ไม่จริงใช่ไหมอะ เฮ้ย แล้วทำไมตัวละครเรามันหืม เลวก็เลวให้สุดดิจะซื่อตรงเพื่อ เอาแล้วไงมันจะยิงหมาเราจริงๆ
Hey.
เชม พระเจ้า
No, Ace!
ไม่นะเอส
Fuck!
fuck
Fucking kill you!
ฉันจะฆ่าแก
I doubt that, Cole. You're fighting for your life now.
มันมีสิ่งที่ต้องเสียโคล
If you continue to ignore me, you'll meet the same fate as your precious pup.
ฉันสู้เพื่อ ชีวิตของนายแล้วนะตอน นี้ และถ้าเกิดอยากจะ ไปจะจะ
Two more scenes to go.
ทำต่อไปจะไม่สนใจฉัน
Bastard!
ไอ้ชั่ว cut finger มัน cut finger ไม่ได้แล้ว ตอนนี้ไม่มี quest แล้วอะมันจะมาหาเราเหรอเนี่ย เดี๋ยวก่อน
I left you a present in the back of your truck.
ฉันจะทิ้ง
Bring it in and set it up, would you?
back on your off your truck bring it and set it up would you ฮะ off your truck เหรอ What
What's he want this time?
he want this time นี่เขาต้องการอะไรอีกตอนนี้ Bring and set up package left on your truck back inside your room เดี๋ยวนะ truck มันไม่ใช่รถคันนี้หรือรถคันนี้ มันบอกมันทิ้งอะไรบางอย่างไว้ให้เรา มันมาตอนไหนวะเนี่ย เนี่ยแอดว่ามันอยู่แถวๆนี้แหละ เฮ้ย แต่ทางนี้แอดยังไม่ได้เดินไปเลยอ่ะ มันอาจจะเป็นที่อยู่ของมันหรือเปล่าทุกคน ไปฆ่ามันถึงที่เลยนะแป๊บนึงแป๊บนึง ขอเดินออกนอก quest สักอันเนี่ยละวะ ไปไหนก็ไม่ ไม่รู้ เอ๊ะ ฮะ นี่ไงทุกคน มีรถบรรทุกอยู่ตรงนี้คันนึง หรือว่ามันทำงานในนี้ มีทางแยกไปอีก อีกสองทางเลยอะ อ้าวพระเจ้า คุณพระ as if คือ อะ ฮะ
Ugh.
เดี๋ยวนะ
Ace?
เราเดินไปสำรวจตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้นจริงๆด้วย เอ๊ะ นี่มันหมายความว่ายังไงอะแต่เราไม่ตายอะ แล้วเอสหายไปแล้วก็มีสติกเกอร์ติดเต็มบ้านเหมือนตอนนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตะกี้เหมือนมีอะไรตรงนี้ให้กดป่ะ ไม่มีเนาะ
Wait, where's my keys?
เอ้ย กลับมา ช็อตเดิมแล้ว
The fuck?
เพราะฉะนั้น เดี๋ยวแอดจะทำตามเดิมทั้งหมดนะ
Didn't I put them in the holder?
แล้วเราจะย้อนไปที่การตัดนิ้วอีกครั้งหนึ่งทุกคนไปกันเลย และแล้วตอนนี้เราก็กลับมาสู่ช็อตตัดนิ้วอีกครั้ง แอดไม่อยากเสียหมาไป แต่ถ้าเป็นชีวิตจริงเราจะตัดนิ้วตัวเองเลยเหรอ พระเจ้า แล้วนั่นเป็นอุบัติเหตุจริงหรือเปล่า แต่ดูจากพฤติกรรมตัวละครที่ขโมยเงินมานะทุกคนนะ มันก็ต้องชดใช้หรือเปล่า เอาว่ารอบนี้เราจะตัดนิ้วกันแล้ว อ้ากดผิดไม่นะ
No, I'm not cutting off my finger! Go to hell!
เออ อาเฮือน้องหมา อาฮ่ากดผิด <laughs> เอาล่ะ ตอนนี้แอปเก็บแพ็กเกจมาแล้ว คราวนี้จะลองเสื้อฟังเข้าบ้านกันดีกว่าจ้า <laughs> ไม่อยู่แล้วจ้า แอดว่ามันอยู่ที่รถบรรทุกคันนั้นแน่ๆ ไม่นั้นมันไม่ไปเดินรอบบ้านเราได้ง่ายแบบนี้ เขาให้เรามาวางที่นี่ แล้วเราก็ต้องเปิดเหรอ มันคืออะไรอะเฮ้ อะไรอะกล้องเฮ้
There. It's all ready.
โอเค ทุกอย่างพร้อมแล้ว
Good. Now, here's the fun part.
โอเค ดี มาก ตอนนี้
You're going to sit in front of that camera and confess all of the horrible things you've done.
ถึงเวลา สนุกแล้วสิ You're going to sit in front of camera แกต้องนั่งข้าข้างหน้าแล้วก็ confess all the horrible things you done ฮะ
I haven't done anything wrong, damn it.
ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนะได้โปรด
Shut up, sit down, confess,
หุบปากแล้วก็ นั่ง
or be punished.
หรือว่าจะโดนฆ่าโธ่เอ้ย
I'm not hearing any confessing.
ฉันไม่ได้ยินเลยว่า any confessing
Fine. Fuck.
ได้อีกชั่ว โอเค confess เราก็ต้อง confess ทำไมรอบนี้แค่กล้องเองอะไม่น่ามีอะไรมั้ง แต่เขาบอกให้ทำอะไรที่น่ากลัว confess your first sin เหรอ
Uh,
อ๋อ ให้เรา เล่าเหรอ
let's see.
อ๋อ ฟังนะ
I hadn't visited my mom in years.
ฉันไม่ได้มาหาแม่หลายปี เลย
Before she died, I mean.
ก่อนที่เธอจะตาย ฉันหมายถึง
She kept inviting me up for Thanksgiving or
เธอเชิญฉันมา หลายครั้งในวัน
Christmas, but
Thanksgiving หรือวันคริสต์มาส
there's always something else.
แต่ว่า
Wonder why she didn't just come and visit me.
something else ก็เหมือนเดิม ฉันสับสนว่าถ้าเกิดว่าเธอไม่เชิญฉันมาล่ะ
I mean, why should I have to be the one who has to drive six and a half hours upstate just to see her?
ฉันหมายถึงว่าถ้าเกิด ว่าทำไม ฉันถึงควรที่จะกลับไปใน drive
I had more important things to do.
to six อ๋อ
Should have tried harder.
ขับขับมานานหกชั่วโมง
Not me.
เพื่อจะมาหาเธอ อือหืออะนะ แต่แม่ไม่ได้เจอเลยนะ I had more ฉันมีสิ่งที่ต้องทำมากมาย ที่ที่น่าสนใจมากกว่าเป็นดวงดารงดาราอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ได้กลับมาหาแม่ แล้วก็ actually worth my time ฉันไม่อยากเสียเวลาด้วย โอ้โหนะ she should have try harder แต่เธอก็พยายามมากเลยที่จะชวนฉันอะนะ
I stole money from my charity.
อันนี้เริ่มเศร้าแล้วทุกคน
Tens of thousands of dollars.
ฉันขโมยเงินจาก
The money was supposed to go to those kids, and I
จากมูลนิธิหรืออะไร บางอย่างอ่ะองค์กร
just
สิบ
took it from them.
ถึงพันดอลลาร์ อาจจะมีมูลค่ามากกว่านั้น เป็นเงินที่แบบว่าเอาไว้ช่วยเด็กๆอ่ะ พระเจ้าชั่วมากแก และฉันเพียงแค่ เอามาจากมัน
But I needed it more. I did.
แต่ว่าแต่ว่าฉันต้องการมากกว่านั้นอ้าว
The bank was going to repossess my cars.
ต้อง
I, I couldn't let that happen.
การมากกว่านั้นด้วย ธนาคาร was going to repossess my cars ฉันไม่สามารถให้มันเกิดขึ้นได้
Acting doesn't pay what it used to.
อ๋อ ก็เลยขับหนีไปที่นี่เหรอ Acting doesn't pay what is used used to
And yeah, I cheated on her.
บ้า จ้างชั่วอยู่นะทุกคน แล้วก็ใช่
My wife.
ฉัน cheat on her
Ever since our son was born, she's just been horrible.
ฉันโกหกเธอ
Inside and out.
ภรรยาของฉัน
Always needing things.
คือทะเลาะกันมาตลอดตั้งแต่ลูกเกิดเลยเหรอ โอ้โห ช่างน่าสงสารจะเป็นครอบครัวที่เศร้าเหลือเกิน <laughs> เราต้องมี activity กับกับเกมนิดนึงนะทุกคนนะเขาอุตส่าห์ทำเนื้อเรื่องมาเศร้าขนาดนี้ <laughs> อ่ะต่อต่อต่อ ประมาณว่าภรรยาของเราก็มีความกังวลมีความกลัวที่จะแบบข้างจากข้างในสู่ภายนอกอะไรประมาณนี้เลยต้องการจะพูดถึงเรื่องนี้อยู่ตลอดเรื่องสิ่งของต่างๆ
So when her sister came on to me,
และเมื่อ
<laughs> could you blame me?
พี่พี่สาว หรือน้องสาวของเธอ
I was just trading in for the younger model.
มามาหาฉัน ฮะ
That's all.
ก็มาด่า ฉันน่ะเหรอ
She'll get over it. She always does.
I was just trading in for the younger model ฮะ เฮ้ย ทุกคนเหมือนว่าเนื้อเรื่องจะ dark กว่านั้นหรือเปล่า เหมือนประมาณว่าน้องสาวของแฟนเราอ่ะเป็นคล้ายๆนางแบบถ้าแอดแปลไม่ผิดนะ เหมือนจะมามีอะไรกันหรือเปล่าอะไรเงี้ย เธอบอกว่ามันจะไม่เป็นอะไรมาปลอบใจเราซะงั้น
Yeah.
โอ้โห อันต่อมาเขาก็บอกว่าใช่ใช่มันเกิดขึ้นเพราะว่าฉันเมาวันนั้น แล้วก็มันผิดด้วยเหรอที่ฉันเมาวันนั้น แล้วทำให้สตันแมนต้องเสียเสียนิ้วของเขาไปอะไรประมาณเนี้ย โอ้โหคำพูดแต่ละคำเห็นแก่ตัวมากจ้า
He should have been more careful. So professional he was.
เขาควรที่จะระวังตัว มากกว่านี้ด้วย
He didn't deserve that payout the company gave him for his troubles either.
คุณพระ กูชักเริ่มอยากให้ตัว ละครตายแล้วนะ
Hell, if anything, it should have gone to me for making us waste a day of filming.
ตอนเนี้ย โอ้ my god แล้วตัวละครเรายังแถมบอกว่าทำไมเขาไม่ระวังตัวกว่านี้ใช่ไหม แล้วเขายังบอกว่าเขาเพราะเขาเป็นมืออาชีพไม่น่าพลาด และทำให้บริษัทของเราต้องไปจ่ายเงินค่าเสียเวลาให้กับเขาอีกนู่นนี่นั่นทำไมฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ในการถ่ายทำของฉันด้วยทำให้ฉันเสียเวลาไปหนึ่งวัน โอ้โห ตัวละครเราความคิดโคตรเร็ว
There. Done.
เร็วนะนะเร็ว
Happy now?
มันจบแล้ว happy หรือยัง
You're not done yet.
ยังไม่เสร็จ นะโค
Cole, what did you think this was?
What did you think this was? นี่นายคิดว่าสิ่งนี้มันคืออะไร
What? That's it.
อะไร มันก็มันเป็นเป็นอย่างนั้นไม่ใช่เหรอ
All of my confessions.
มันก็ คือความผิดบาปของฉันน่ะ
There's nothing else to say.
Don't lie to me, Cole.
ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว อย่าโกหกฉันสิโค
I
ฉันรู้
know, I
ฉันรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นใน
know
ถนน
what happened on that road.
ฮะ
Had a few too many drinks, didn't you?
เพราะนายดื่มมากเกินไปใช่ไหม
Thought even with all those martinis, I could still drive home.
คิดไหมว่า คือ อะไรอะ All those Martin
You really thought you'd be fine?
ฉันควรที่จะขับรถมาถึงบ้านนี้เหรอ นายคิดว่านายสบายดีไหม
You couldn't.
คืออะไรอะ
That's impossible.
นายไม่ควรเลยมันเป็นไปมันมันเป็นไปไม่ได้
There was no one else there.
Confess, Cole. Let me take those weights off your shoulders.
สารภาพ สิโค Let me take those weights off your shoulder อะไรอะไรที่ไหล่เรา อะไรวะ
I...
เราทำอะไรผิดอีก
I killed a man.
ฮะ ฉันฆ่าผู้ชายใช่แล้ว
That. Keep going.
เล่าต่อสิ มันพีคขึ้นเรื่อยๆ เลยทุกคน
I was on my way home from a party. I'd been drinking
ฉันแค่ขับ รถกลับบ้านจาก
all night.
ปาร์ตี้
He just
ฉันดื่ม มากเยอะมากในคืนนั้นแล้วเขาก็ออกมาจาก
came out of nowhere.
ที่ไหนไม่รู้
I stopped and checked on him, but
ฉันหยุดแล้วก็ เช็คเขาแล้ว
he wasn't breathing.
แต่ว่าเขาก็ไม่หายใจ ฉันกลับไป ที่บ้านแล้วก็
I got back in my car and I left.
หนีออกไปเลยอ่ะ
I didn't want to leave him, I swear.
ฉันไม่ได้อยากจะทิ้งเขาไว้นะ ฉัน สาบานได้
I, but I couldn't help him.
แต่ว่าฉันไม่สามารถช่วยเขา ได้
He was in pieces, scattered
เขา
across the fucking road.
เป็นชิ้นส่วนอยู่กลางถนนพระเจ้า แล้วฉัน ก็กลับบ้าน
I went home.
แล้ววันต่อ มาฉันก็โทรหา
And the next day, I called my Nana
นานะอ๋อเลยมาที่ นี่
and I asked if I could stay
แล้วฉันก็ถามเธอว่าถ้า ฉันอยู่ที่บ้านเธอได้สักระยะหนึ่ง
at her place for a while.
And so you came here to hide from the world, to hide from everything you've done.
โอ้ย ตกใจ หมดเลย นายแอบซ่อนจากโลกใบ นี้แอบซ่อนจากทุกสิ่งเลยใช่ ไหมที่นายทำ
You're a coward, through and through.
นายมันขี้ขลาดตาขาวประมาณเนี้ย แอดแปล ถูก
Shut up.
หุบปากเดี๋ยวนี้นะ นายแหละหุบปากไอตัวละครกูจะไม่เข้าข้างมึงแล้ว <laughs> มึงไปตายที่ไหนก็ไปไอไออะไรนะไอโค อ่ะ
As much as I've enjoyed our time together today, Cole,
ฉันถึง เวลาที่สนุกมากเกินไปแล้วสำหรับวัน นี้
all good things must come to an end.
โค ทุกสิ่ง สิ่งที่ดีทั้งหมด must come to the end มาถึงสิ้นสุดแล้ว
So this is it?
หมดแล้วเหรอ
After all this, I'll finally be free?
หลังจากเรื่องทั้งหมดนั่น ฉันจะเป็นอิสระใช่ไหม
You'll let me go?
นายจะปล่อยฉันไป
Of course!
ใช่แล้ว
Simply finish the last scene, and I'll be out of your hair for good.
ทุก อย่างจะเสร็จสิ้นเมื่อถึงซีนสุดท้ายและ
I promise.
ฉันจะ out of your hair for good อะไรอะ I promise ฉันสัญญา
All right,
โอเค
let's get this over with.
Let's get it over
Always with the rush, Cole.
ให้มันจบ always with the rush Cole slow down
Slow down.
smell the roses ได้กลิ่นดอกกุหลาบไหม
Smell the roses, eh?
ทำใจช้าๆหน่อยสิ Get on with it
Just tell me what it is you want, so I can be done with you and with all of this.
บอกสิ่งที่นายต้องการมาแล้วฉันจะทำให้
Fine, jeez. Don't get your panties
เยี่ยมเลยฉาก
wet.
สุดท้ายมันจะง่ายๆ
Down your grandmother's cabin.
Burn down your grandmother's cabin เผา เผาบ้าน เผาบ้านป้าเราเนี่ยนะ
What?
ยายเราอะ
Come on, Cole, don't play dumb.
อะไรนะ เอานะ โค
I know you heard.
อย่ามาเล่นลิ้นเล่น ลิ้นกับฉัน
You're going to burn down your Nana's house,
ฉันรู้ว่านายได้ยิน ฉัน
burn it to the ground, and walk away from the life
ฉันบอก ให้นายนะเผาบ้านเล็กๆ กระท่อมเล็กๆ เน่าๆ ของยายของนาย แล้วก็เดินออกไป ไปได้ชีวิตใหม่ของนาย
Why? She doesn't deserve to be homeless.
ทำไม เดี๋ยวเธอ จะกลายเป็น home เธอไม่ควรจะเป็น
Leave her out of this.
homeless
Cole, Cole,
โค โคโค นายมันโกหก
lie.
ตอแหล ขโมย
And even killed
แล้วนายก็ฆ่าคนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่
through life.
แล้วยัง คิดอีกเหรอว่า
And you thought it wouldn't come back to bite you?
มันจะไม่กลับมากัดนายน่ะ What makes you so special
What makes you so special?
นายต้องทำอะไรที่มันพิเศษหน่อยสิ
That was me, not her.
แต่ว่านั่นมันฉันไม่ใช่ เธอนะ
Punish me.
ลงโทษฉันสิ
Nah, you're going to get what's coming to you one way or another, but I don't think that's enough.
นะ นายมีทางเดียวหรือทางอื่น
This bad energy you've got going on, it's gotta go somewhere, you know?
แต่ว่าไม่ คิดเหรอว่ามันมากเกิน ไป นี่มันใช้ energy ที่เลวร้าย ที่มันกำลังจะเกิดขึ้น
Burn it down, Cole.
เผาเดี๋ยวนี้โค
Haven't you walked away from enough?
Haven't you walked away from enough ฉันไม่ให้นายมากกว่านี้แล้วไม่ให้ทางเลือกแล้วอะแล้วเราจะทำยังไงอะ Burn house down with firewood บ้าจ้าง ไม่นะ ฉันไม่อยากจะเผาเลย Don't burn the house burn the house แต่ตอนนี้ตัวละครเรามันเลวเกินไปถึงจะสารภาพบาปก็เถอะ แล้วมันจะเอาวิดีโออันนั้นที่มันอัดเราไปทำอะไรอะถ้าเราไม่เผาบ้านหรือเราเผาบ้านจะเป็นยังไงทุกคน เอาแล้วไง เจอตัวเลือกที่ยากซะแล้วสินะ นั้นแอดจะ แต่ถ้าเกิดป้าเราไม่มีบ้านก็ไม่เป็นไร เราพาป้าไปอยู่ด้วยกันได้ไง ถ้าคิดในแง่ดี <laughs> เริ่มดูเป็นคนเลวเหมือนกันแล้ว เฮ้ย เราต้องไม่เผาสิวะ เราทำเลวขนาดนี้แล้วจะไปเดือดร้อนป้าเราอีกยายเราอีกเหรอ ถ้าเราสำนึกผิดจริงเราต้องไม่เผาบ้านใครเว้ย เออ ไม่ทำตามอันนี้ ใช่ไหม fuck this
Fuck this! Fuck your movie and fuck you. I'm out of here.
เอา ฉันจะออกไปจากที่นี่ fuck แก
Hey, Cole, I was going to make the perfect finale.
แย่แล้วนะโคฉันจะทำให้มัน
I've got enough film to make two, but you really dropped the ball
perfect เป็น ซีนจบ ที่จะ perfect อ่ะนะ มันยังข้างข้างกับการกำกับหนังของมันอีกอะ
Shut up.
หุบปาก
I'm done with this.
ฉันพอแล้วกับเรื่อง นี้
Do whatever the hell you want to me, but I'm done.
แกจะทำอะไรก็ทำ แต่ฉันพอแล้ว
Finish your fucking movie on your own.
หยุดหนังที่บ้าๆของแกไว้ที่ตัวแกเองนั่นแหละ แล้วไงต่อเราต้องไปแล้วเหรอ เปิดกระจกไหมถ้ามันเข้ามาไหมพุ่งเข้ามาเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วไม่มีภารกิจอะไรให้หน่อยเลย ยุ้ยพระเจ้า ไม่นะ
Ace.
โอ้เอสบ้าเอ้ย
Damn it.
ฉันขอโทษนะ
I'm so sorry, boy. I'm so,
ลูกลูกชาย ฉัน ขอโทษจริงๆนะ
so sorry.
เป็นฉากจบที่ เศร้าอ้า
Finish it myself.
ตกใจหมดเลย
Huh.
โคเวสวูดนี่คือเรานี่ว่า
Can do, Cole.
ซูซานเวสวูด
Can
มันจะไปเล่นเล่นงานคนอื่นในครอบครัวของเราอีกเหรอ อะไรกันวะเนี่ย ยาวมากเลยทุกคน แอดจะพยายามแปลให้นะ หญิงสูงวัยคนหนึ่งถูกแทงเสียชีวิตขณะเดินกลับบ้านในไม่กี่วันต่อมา ตำรวจพยายามนำหลานชายของเธอ โคเวสวูด มาสอบปากคำเกี่ยวกับการฆาตกรรม และการชนแล้วหนีในแคลิฟอร์เนียเมื่อสัปดาห์ก่อน อย่างไรก็ตามการค้นหาของพวกเขากลับไม่พบสิ่งใดเลย และไม่พบนักแสดงที่น่าอับอายรายนี้ มีข่าวลือว่าโคลสามารถหลบหนีออกนอกประเทศได้ และตอนนี้อาศัยอยู่ในต่างแดนและไม่เคยกลับบ้านเลย เหยื่อของโคลไม่เคยพบความสงบสุขหรือความยุติธรรม และเขาไม่เคยตอบข้อกล่าวหาในความผิดของเขา หลังจากนั้นไม่นานภาพยนตร์ลึกลับที่บรรยายถึงเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นที่กระท่อมของครอบครัวเวสต์วูดก็เริ่มแพร่ภาพทางอินเทอร์เน็ต แม้ว่าภาพยนตร์จะดูไม่สมบูรณ์และขาดบทสรุปที่น่าพึงพอใจ แต่ก็ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว ในที่สุดใครก็ตามที่รู้จักภาพยนตร์เรื่องนี้ต่างก็เรียกมันว่า และแล้วมันก็จบลงแล้วเพื่อนๆ แสดงว่ามันต้องมี chapter ต่อไปแน่ๆ พระเจ้า นี่ไงเอกสารโคเวส เวสวูด <laughs> แสดงว่าต้องมีคืนต่อๆไปแล้วก็ต้องมีคนอื่นๆ มาโดนแบบนี้ แล้วมันทำไมถึงนามสกุลเดียวกับเรา ถ้ามีภาคใหม่ออกมาแอดจะเอามาเล่นให้ดูกันแล้วกันนะทุกคนนะสำหรับวันนี้หวังว่าจะสนุกกันนะจ๊ะ แอดนี่แบบสนุกทั้งลุ้นทั้งหลอนไม่ใช่เกมผีแต่เป็นเกมฆาตกรโรคจิตจ้า เออ มิติใหม่นะเนี่ย <laughs> หวังว่าเพื่อนจะชอบกันนะครับ ยังไงวันนี้ขอตัว say bye ไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกับแอดเยอะๆนะครับ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปกันมากๆเลยนะ บ๊ายบาย